โอ้มีรายรายการอะไรดีให้กูดูบ้างโอ้รายการนี้ดีนะเนี่ย โอ้โหสนุกเอาแมวดีว่าดูอะไรอ่ะ ไม่ดีเนี่ยมันมาบังหน้าจอเราเนี่ย เออมันต้องจบมหาลัยอะไร เออ ชักจะหิวแล้วสิ แต่ไม่เอาดีกว่า ยังไม่กินตอนนี้ปิดคอมก่อนประหยัดไฟ โอ้นอนดีกว่า ง่วงละโอ้ไม่เล่นเกมแล้วนอนนอนโอ้ นอนแล้ว ฝันก่อน อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะตื่นทำไมนอนไปดิ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเอ้า เตาไหม้ ไม่เป็นไรนอนต่อไปดิบ้าอ๋อเข้าใจแล้วมันมีเพลงอยู่มันเลยนอนไม่ได้ลืมเอาออก นอนนอนนอนเอออย่าไปสนเตาเลยมันไม่ไหม้หรอกมันอยู่ในโหมด story มัน มันไม่พังหรอก เออ สงบใจจริงๆมันก็อดห่วงไม่ได้ที่มันไม่พังจริงเหรอ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย จำไว้ครับในโหมด story ไม่สามารถเผาบ้านได้อะไรทั้งนั้นคุณอย่าคิดอะไรแผลงๆในโหมด story เด็ดขาด เพราะผมเพิ่งทำตอนนี้แหละ น่าแปลกไม่ไฟไหม้ได้ไงวะ โอ้ ไฟไม่ไหม้อ่ะโอ้จะเผาบ้านอ่ะโอ้ โอ้กินข้าวไปกินเข้าไป โอ้ยังหิวอยู่เลยกินต่อดีกว่า ขนมปังปิ้งเนี่ยอาจจะเป็นอาหารชั้นยอดของ ประเทศโซล่าของเราเราแล้วแมวมันทำอะไรเนี่ย ดูปลาโอ้ปลาช่างสวยงามจัง แล้วแมวก็ แมว กระบะ โอ้สตีเฟนแกคงไม่ได้นอนหัวเช้าแล้วล่ะแกคงได้นอน โอ้จริงด้วยแกนอนไปแล้วนี่ รถก็จะมาอีก สตีเฟนทำความสะอาดซะก่อนที่แกจะไป ไปไหนมาไหนอะไรของแกนั่นแหละ แกควรจะปิดเพลงได้แล้วมันหนวกหูบ้านกูเข้าใจไหมปิด ไม่ต้องชมชงอะไรแล้วไปไปอยู่หน้าเออดีเดี๋ยวรถมาจะได้ชนมึงอย่าไปไหนนะโอ้นี่ไม่ไปไหนแล้วจะชนอยู่แล้วเนี่ย โอ้ ไฟไหม้มากไม่สำเร็จรถชนก็ไม่สำเร็จ ไอ้สตีเฟนมึงทำนายอนาคตได้ เราจะติดตามชีวิตดีว่ากัน โอ้ดีว่าทำไรอ่ะ ดีว่าปวดฉี่ครับ <coughs> หมาแมวไม่นอนกันเลย ทะเลทรายอย่างร้อนไม่มีแอร์มีพัดลมไหมเนี่ยดูก่อน อยู่ส่วนใหญ่มีเบตเตอร์เลตนี่มา ไม่มีครับ ไม่มีพัดลม โอ้ดีว่าเป็นไร ดีว่ากูสาซื้อที่ฝนเล็บมาให้มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ดีว่าไปฝนเล็บที่อื่นอย่าขึ้นโซฟาดิ ออกไป ออกไปดีว่าออกไปเดี๋ยวนี้ บอกว่าอย่าขึ้นไง ลงไป ลง เออไปดูมั้ยดูดูปลามึงอะ ซื้อมาให้กินเนี่ย เออลุกนั่งเออหนึ่ง สองเอาไปแล้วไปนอนเถอะดีว่าขอร้องไปนอนเถอะ ดีว่าไปไหนขอโทษไปไหว้นะเออไม่ใช่ไปนอน ไปนอนจงนอน จงนอน อ่าไปนอนจริงด้วยแล้วนอนบนเตียงกูอีก โอ้ เตียงนี่มีไว้ทำไมเนี่ย อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะกลับมาแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ยเลื่อนขั้นแล้ว เป็นหัวหน้าพ่อครัวเพิ่งมาเป็นหัวหน้า เลยต้องศึกษาทำอาหาร โอ้บริษัทแล้วแนะนำกอร์ดอนให้รู้จักดีว่ามีเจ้าเหมียวมาอยู่ชิงช่องในบ้านนี่แล้วผมจะให้อาหาร ได้ไงวะเนี่ย ทำความสะอาด ปกติมันไม่ฉี่ตรงนี้มันแค่มาหยอกล้อมึง เห็นได้ชัดว่าต้องมีของใช้ของสัตว์มากกว่านี้ไปร้านสัตว์ด้วย เจ้าดีว่าจะเป็นต้องมีกระบะทรายกูซื้อมาให้แล้วกูซื้อมาให้แล้วขายทิ้ง ไปไหนเนี่ย อ่าคุณต้องการ ไปไหนวะ โอ้ย ไหนว่าโทรศัพท์มึงอะอยู่นี่นี่ การเดินทาง แท็กซี่ ทุกคนที่ไปได้ไปให้หมดเลย มันไปไหนวะ ร้านสัตว์ รถนี่ไง ใช่เปล่าวะ ไปไปไป ไปร้านสัตว์เลี้ยง คำแนะนำให้ชี้บนเรียกแท็กซี่ เพื่อหน้าต่างจะไปไหนให้เลือก สัตว์เลี้ยงเป็นเฟส ฮะ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าไปอย่าไปอย่าไปไม่ นั่นไง นั่นไง frame rate ตกเลย โอ้โห มันใช่ที่นี่ไหมเนี่ย โอ้ย คงสงสัยเป็นคลิปที่ยาวนานที่สุดแล้ว มาผิดที่หรือเปล่าวะ นั่นไงผม ว่าแล้ว โอเค เรียกแท็กซี่ โอ้ มีแค่ที่บ้านที่ไปได้ เฮ้ยนะขอตัดฉากครับ ขอตัดฉาก เย้ มาถึงแล้ว ตอนกลางคืนซะด้วย กูมาถึงสองทุ่มเชโย เจ้ากระบะที่วางอยู่เคาน์เตอร์ ท่านท่าจะใช้ได้วะ ไหนวะ โอ้อยู่นี่ โอ้ย บัง โอ้ มีหมา ซื้อ ออกไป โอ้โห มีฉากนี้ด้วย ว้าว ไอเด็กดอกเอ้ยมึง อะไรประมาณนี้มั้ง เอาเฮ้ยไอหานั่น
Sharfoom, Pume.
เออชื่อ
Oh,
ชื่อ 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 อ่า อะไรวะ กอร์ดอน เปล่าวะ ก็เลหญิง จำชื่อไม่ได้อ่ะ
My
ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย คือก็ โอ้โห ไปเลมาก อ่า ดี ดีเนี่ย ชวนดีว่ามา โอ้โห ดีเนี่ย ชวนดีว่ามา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โหยไม่อยากเชื่อ ใครเป็นเจ้าของ เจ้าหน้า อยู่ตรงนี้เนี่ย มันชื่อดีว่าเว้ย แล้วมันก็น่ารักมากด้วย ไอ้ฮาน ฟังนะ แค่อยากให้เจ้านำมาใกล้ผมก็พอ ตัวนายก็อย่ามายุ่งกับลาเซลด้วย ฉันเห็นนายอ้าปากค้าง ปากค้างมองเธอ ลาเซลของฉันดูไว้ซะ เจ้าเหมียวนี่นะฮะ ผมควรจะลูบมันให้เป็นรางวัล โอ้โหโหโหสมน้ำหน้า มันชื่ออะไรกันแน่เนี่ย กูยังไม่รู้เลย โอ้ย มีร้านนี้ด้วย รูปหลัง เย่ ดีว่า กับผมน่าจะเอากระบะทรายนี้กลับบ้านได้แล้ว กูเพิ่งซื้อให้มึงตอนที่มึงออกไปทำงานเนี่ย กลับบ้านกลับบ้าน เย่ ไปเลย บ้านได้แล้วแมวยังรู้เลย ครอบครัวรอยัล ดีมากเจ้าหมีดีว่า โอเคกลับบ้านมาแล้วเย่บ้านดูใช้ห้องน้ำนี้ว่ะ ใช้ อาบฟองสบู่ไม่ได้อาบนานแล้วอู้ นอนนอน ดีว่า โอเค ดูกันนี่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอา นี่ ไม่ตัง ตังกูหายไปแล้วเจ็ดสิบห้าบาท เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห เจมส์กับฉันไม่ได้ดูทีวีด้วยกันมาตั้งนานแล้ว นี่มึงยังจะดูอีกเหรอ โอเคโอเคดูก็ดู แล้วมึงมาได้ไงวะ ไปไปดูทีวีแล้วมึงไปนั่งเพื่อ โอ้เดี๋ยว ที่สถานีตำรวจมันทราบเป็นไงบ้างเจมส์ ก็เหมือนอย่างเดิมอ่ะที่ฉันชอบนั่นแหละน่าเบื่อตลอดกาล ในช่วงนอกรอบตำตำรวจสืบว่ามีนักต้มตุ๋นคนหนึ่งคดีอาร์เบอร์ฟอร์ดเมื่ออาทิตย์ก่อนจากนี้ เชื่อว่าเขาน่าย้ายมาที่เมืองนี้ฉันน่ะหวังว่าชีวิตของฉันจะมีแต่ความสงบแต่เห็นเห็นอยู่แล้วเนี่ยดีว่ากำลังพยายามตะกุยบ้านเธอเละแล้วกอร์ดอนก็ป่วนชีวิตร้านฉันอีกเลยไม่มีเรื่องสมบัติสักอย่าง นายคงรู้สึกแย่มากที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้เจ้ากอร์ดอนต้องมีความลับของนายแน่ อืม ไปก่อนแล้ว มาดูทีวีบ้านมึงฟรีๆนี่แหละบ้านกูไม่ได้เสียค่าไฟ ต้องใช้อีเมลอีอีเมลอีเมล แป๊บนึง ขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อน โอ้ขายสิ นี่ได้ทุนคืนห้าสิบเอ็ด เอาไปวาง โอ้เอ้ย อืม เงินกูหายหมดละ โอ้ทำอะไรเนี่ยสตีเฟน กูยังไม่ออกคำสั่ง เช็คอีเมลสเตเฟนช่วยรายงานความคืบหน้า เป็นไงบ้างสตีเฟนอย่าลืมเอากระบะทรายของดีว่าด้วยนะฉันเจอคอนโดแมวที่ซื้อไปแล้วน่าจะ ช่วยรักษาเฟอร์นิเจอร์มึงได้อะโอเคมันมึงเอาเฟอร์นิเจอร์มาไหมกูขายทิ้งเลย ต้องเป็นคนส่งพัสดุแน่ เอาเอาอะไรเนี่ย โว้วกล่องใหญ่แล้วกูเก็บไว้ในกระเป๋าได้ ผมน่าจะวางคอนโดแมวไว้นะ นี่คอนโดครับคอนโดเย่เย่ แย่ขายทิ้ง เย่ ได้แล้วเว้ย โอเคจบ part ที่สามแล้วเหรอเนี่ย ชะตาลิขิตให้ผมได้เจอกอร์ดอนอีกแล้วผมรู้สึกไม่กินเส้นกับไอ้หานี่เลยดีดีว่าได้ไล่กวนมันส่วนผมก็ได้แต่ยืนขำกลิ้งลิงกับหมา เซเลสส่งคอนโดมาให้แล้วผมก็ซื้อกระบะ ทรายมาให้เจ้าดีว่านั่นคงทำให้มันดีด้าชีวิต หนุ่มโสดของผมเต็มไปด้วยรสชาติจริงๆรสชาติฉี่แมวมึงไงกินมันดิ โอ้เนี่ยกอร์ดอนโอ้โหตั้งแบบโอ้ยเหมือนเบมาสเตอร์อะเนี่ยลากขาเนี่ย โอ้ดูทีวี มันสอดคล้องกับข่าวไหมเนี่ย ไอ้ ไอ้โจรนั่นมันเอากระบะชนเหรอ อ่าเช็คอีเมลเย่เย่เย่จบ chapter สามแล้วนอนละกูง่วงละ เยี่ยมนอนหัวหัวเช้าเหมือนเดิมหัวค่ำไม่เอาหัวเช้านี่แหละ นอนได้ละ จบ chapter สามแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมมีอะไรแผลงๆ ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอา เดี๋ยวมันตายได้ไหมเนี่ยอยากรู้จริงๆอ่ะ เอาเป็นว่า ผมจะลองทดสอบใน part หน้าว่ามันจะตายหรือเปล่าถ้าเกิดผมเอาให้มันอยู่ในน้ำแล้วดึง ให้ตรงนี้ออกมันจะตายไหม ถ้าตายแล้วเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงผมก็อยากรู้เหมือนกัน โอเคครับสวัสดีครับ